สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับผม วันนี้วันพฤหัสนะครับ ที่ สิบหก ตุลาคมนะครับผมแซมอยู่ที่โกดังบางนานะ เดี๋ยววันนี้แซมพามาดูรถที่จอดที่โกดังบางนากันนิดนึงนะครับ มีเข้ามาเพิ่มเติมแต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่ามีเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง มีอะไรจอดกันบ้าง แล้วราคาที่รถจอดอยู่เนี่ยมีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะ เดี๋ยวแซมจะพามาดูตั้งแต่ตรงทางเข้าในส่วนของโกดังบางนาเลยนะครับว่าอยู่ตรงไหนของถนนบางนาตราดนะครับผมอันนี้เป็นทางเข้านะครับแซมบอกก่อนเลยจุดสังเกตเมนหลักๆนะครับที่จะเข้ามาที่โกดังบางนานะก็คือจะเป็นแผ่นป้ายแบบนี้นะแผ่นป้ายแบบเนี้ยแผ่นป้ายไวนิลใหญ่ๆเลยนะนี่แผ่นป้ายไวนิลนะลูกค้าถามแซมเข้ามาเยอะมากครับว่าซอยซอยที่เท่าไหร่ซอยอะไรแซมบอกเลยครับว่ามันไม่มีชื่อซอยไม่มีป้ายบอกนะครับเนี่ยจะเป็นป้ายอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยนะป้ายไบเทคบุรีแบบเนี้ยจะติดกับห้องแถวดีกว่าตึกแถวหรือห้องแถวเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมป้ายป้ายซอยมันจะไม่มีบอกเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นห้องแถวแบบเนี้ยเนี่ยมันจะมีสายไฟพันๆอยู่เยอะๆเนี่ยนี่คือจุดสังเกตเลยนะครับนี่จุดสังเกตเลยนะเนี่ยทางเข้าโกดังบางนานะครับอยู่ฝั่งถนนบางนาตราดนะครับไม่ได้อยู่ฝั่งอ่าฝั่งถนนสุขุมวิทนะครับก่อนถึงสี่แยกบางนานะข้างหน้าเนี่ยครับสี่แยกบางนาคือสี่แยกบางนาเป็นขาเข้าชลบุรีนะครับขาเข้ามาจากชลบุรีด้านนี้ขาเข้านะครับถ้าเทียบเป็นกิโลเมตรแล้วเนี่ยก็คือเป็นกมที่หนึ่งกิโลเมตรที่หนึ่งเลยนะครับเนี่ยนะครับถ้าเราข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ยก็คือจะไปขาออกไปชลบุรีนะครับก็จะวิ่งผ่านในส่วนของเซ็นทรัลบางนานะครับแต่ถ้าเกิดว่าจากสี่แยกเนี่ยเราข้ามไปฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือจะไปกรมสรรพาวุธนะครับกรมสรรพาวุธนะถ้าเราเลี้ยวขวาจากสี่แยกเนี่ยก็คือจะไปอุดมสุขไปเอกมัยไปทองหล่อพวกนี้นะครับแต่ถ้าเราเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็คือจะไป Imperial World สำโรงไปสำโรงนะครับผมก็ขึ้นทางด่วนพระรามสองไปได้เลยนะครับผมลูกค้าสามารถที่จะลงทางด่วนก็ได้นะครับก็คือลงมาชลบุรีเนี่ยลงมาปุ๊บก็ตรงมาแล้วก็ไปยูเทิร์นเกือกมาเพื่อย้อนกลับมาสี่แยกบางนานะครับหรือ จะมาโดยวิธีโดยสารมารถไฟฟ้าก็ได้นะครับ เส้นสุขุมวิทสายสุขุมวิทนะครับ สายสีเขียวนะครับ บอกว่ามาลงบางนานะครับแล้วเดินย้อนมานะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามาไม่ถูก หรือหลงทางโทรมานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะ เดี๋ยวแซมส่ง location ให้นะเนี่ยมันจะติดกับไบเทคบางนานะครับ ประตูสุดท้ายฝั่งถนนบางนาตราดนะครับเนี่ยประตูมันจะมีเนี่ยรถป้ายรถเมล์ด้วยบอกเนี่ยติดกับเนี่ยถนนอ่าประตูบางไบเทคบางนานี่นะนี่คือไบเทคบางนานะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับเนี่ยลูกค้าก็เดินมาสังเกตเนี่ยจะมีอย่างที่บอก ป้ายไวนิลใหญ่ ๆ เลยนะครับ ป้ายไวนิลใหญ่ ๆ เลยนะอ่าเนี่ยจะชัดหน่อยนี่นี่แบบนี้นะ นี่แบบนี้เลยนะ อันนี้ก็คือจะเป็นทางเข้าเลย มันไม่มีชื่อซอยเนาะก็คือเอาง่ายๆคือเจอไบเทคบางนาเราชิดซ้ายมาเลย ซอยสุดท้ายก่อนถึงสี่แยกนะครับเลี้ยวเข้ามาได้เลยนะเลี้ยวเข้ามาจอดได้เลยนะครับ ก็จะมีที่จอดซ้ายขวาแบบนี้นะครับ นี่นะเลี้ยวเข้ามาได้นะครับผม ตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกาแล้วเย็นละอากาศไม่ร้อนแล้วแซมก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูนะครับว่ารถตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างสถานการณ์รวมไปถึงราคา มีคันไหนที่มันน่าสนใจบ้างนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูทางเข้าเลยนะครับผมนี่อันนี้คือรั้วทางเข้าเลยนะครับอ่าอ่าเดี๋ยวพาเข้ามานะครับเนี่ยอย่างที่แซมบอกนี่ก็คือมันจะติดกับไบเทคบางนาเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมกำแพงเนี่ยก็คือกำแพงเดียวกับในส่วนของไบเทคบางนาเลยนะครับผมนี่เห็นไหมนี่คือไบเทคบางนานะในส่วนของซ้ายมือของแซมนี้ครับก็คือจะเป็นรถที่เตรียมที่จะนำไปปรับสภาพทั้งหมดนะครับส่วนขวามือในโกดังนี้ก็คือเป็นรถที่ไว้รอขายไว้ให้กับคุณลูกค้าได้ชมได้ดูนะครับผมก็ตอนนี้นะครับที่มันเพิ่งเข้ามาเมื่อล่าสุดของล่าสุดเลยคือเจ้าตัวนี้ Majesty ปี ยี่สิบ ไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน เพิ่งมาเลยราคายังไม่มานะครับเพิ่งมาเลยไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน ไมล์น้อยมากนะครับรวมไปถึง ซี สอง สอง ศูนย์ ดี ดีเซลนะครับตัวนี้ปียังไม่แน่ใจว่าปีอะไรไมล์เท่าไหร่นะเพราะว่ายังเบิกกุญแจไม่ได้นะครับนี่นะแล้วก็มี Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ปี สองพันยี่สิบ มีอยู่ สาม คันนะครับเดี๋ยวแซมพาไปดูคันหนึ่งแล้วกันไมล์จะค่อนข้างเข้มนิดนึงนะครับล็อตนี้ส่วนตัวนี้ติดติดบุ๊กแล้วนะครับติดบุ๊กในส่วนของหน่วยงาน รถให้เช่านะครับเนี่ย Civic คันนี้น่าสนใจมากไมล์น้อย ไปแล้วนะครับผม คันนี้ก็เตรียมส่งมอบนะครับ Camry นะครับไมล์เจ็ดหมื่นแปดพันมามาดูคันที่ ว่างๆดีกว่าครับ Majesty คันนี้ว่างอยู่นะในส่วนของ Majesty คันนี้ Majesty คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ตัว สองจุดแปด แกรน เลขกิโลอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เนี่ยคันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาหนึ่งล้าน เดี๋ยวนะครับราคาเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนะสำหรับ Majesty คันนี้นะเป็นรุ่นแกรน นะครับนี่ นะ รุ่นแกรนนะ ล้านสอง ล้านสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนะครับผม นี่ ส่วน เอาผาดนะเอาผาดก็ มีติดจองไปแล้วคันหนึ่งคันที่ว่างอยู่ก็คือจะเป็นคันตัว คันนี้คันนี้ว่างอยู่นะครับ สี่หกห้าแปด คันนี้เลขไมล์อยู่ แสนเจ็ดหมื่นสี่พันนะครับปี สองพันยี่สิบ ราคาล้านหนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับคันนี้ว่างอยู่ เป็น สองจุดห้า ตัวไฮบริดนะครับว่างอยู่นะ นี่นะครับ Majesty คันนี้ไมล์ค่อนข้างเข้มเลยนะไมล์ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับคันนี้นะ ส่วน Altis คันนี้ก็ว่างอยู่นะครับเป็นปี ยี่สิบเอ็ด จดปี ยี่สิบสอง นะครับ เลขไมล์อยู่แสนหกหมื่นสองพันนะครับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะ คันนี้ว่างอยู่นะครับ Vios ก็ว่างอยู่คันนี้เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ ปี สองพันยี่สิบ รุ่นมิดรุ่นกลางนะครับ ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ว่างอยู่ นะครับคันนี้ยังว่างอยู่นะ มี Fortuner เข้ามาใหม่นะ มาเดี๋ยวพาไปดู Fortuner เข้ามาใหม่ดีกว่า มาก่อนไปถึง Fortuner มาดูคันนี้ก่อน Accord อันนี้ก็คือติดในส่วนของหน่วยงานให้เช่าแล้วนะครับจองไม่ได้นะไม่เพียง หกหมื่นสามพัน เองปี สิบเก้า ติดไปแล้วนะติดรถให้เช่า พวกรายสัปดาห์รายเดือนเผื่อในกรณีที่ลูกค้ามาจาก เชียงใหม่มาจากภูเก็ตพวกเนี้ยก็มีบริการพวกนี้ให้เช่านะเขาก็จะคัดแต่พวกรถไม้น้อยๆสวยๆไปให้เช่าเนาะแซมก็ไม่ได้ขายตามนั้นนะ รวมถึง เอ่อ D-Max D-Max คันนี้ติดจองอยู่นะครับ แต่น่าสนใจแซมบอกเลยบอกเลยว่าน่าสนใจ คันนี้ D-Max ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ สี่หมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เนี่ยพีรันอ่าเป็น Highlander นะครับ มันเป็นตัวท็อปสุดของเกียร์ธรรมดานะครับ เขาว่าเรียกว่าเป็นรุ่น แซด พี ออกห้างรู้สึก เก้าแสน ปลายๆเลยนะ คันนี้คันนี้บอกเลยสวยมาก ไมล์อ่อนมาก ไมล์เพียงหกอ่า สี่หมื่นสามพัน นะครับ ราคาดีบอกเลยราคาโดนใจมาก ห้าแสนสามหมื่นสองพัน บาท คิดดูคันนี้นะ แต่ติดจองอยู่นะ ถ้าหลุดจองยังไง เดี๋ยวแซมบอกนะครับ บอกเลยคันนี้สวยเดิม แล้วก็ที่สำคัญไมล์แท้ ยางแท้ๆ ยางปี ยี่สิบห้า ยางใหม่มากนะครับผม มา Fortuner คันนี้ลูกค้าแซมเตรียมรับรถวันที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า นี้นะ ติดจองแล้ว มาดูคันที่ยังไม่ติดจองดีกว่า Fortuner คันนี้นะครับ Fortuner เพิ่งเข้ามาปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรสำหรับ Fortuner คันนี้นะนี่เพิ่งมานะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ คันนี้นะ เป็น สองจุดสี่ ขับ สอง นะครับ ไม่ใช่เป็น โฟร์ wheel นะ สีเทาดำนะครับ เพิ่งมานะ ราคายังไม่มาเหมือนเดิมนะครับผมมาให้ดูก่อนนะ เพิ่งเข้ามานะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด แสดงว่าต้องมีเก้า เก้าปลายๆอ่ะต้องมีเก้า เก้าแก่ๆ ต้องมีแน่นอนนะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะนะ โอเค ต่อมา มาดู City บ้าง City มีอยู่ สาม คันนะครับ City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวแซมพามาดูคันสีขาวคันนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ เพราะว่า เพราะว่าลายหนึ่งเบาะผ้านะครับ แล้วก็เห็นไหมหน้าจอก็ไม่ใช่เป็นระบบสัมผัสเนาะ ไมล์อาจจะเข้มนิดนึงนะ คันนี้ไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันกิโลเนี่ยคันนี้ให้ดูเนี่ยดูด้านบนเนี่ยไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยสองกิโลเมตรนะ ยังไม่มีราคานะ ก่อนว่ามันยังไม่มีราคานะครับผมเนี่ยเนี่ยคันนี้รถสวยนะ ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับเนี่ยนี่นะ ไม่ได้มีประเด็นอะไร ที่แซมเลือกคันนี้ให้เนื่องจากว่าแซมดูแล้วแล้วคันนี้รถสวยสุดใน สาม คันของคัน City Turbo นะครับนะให้ดู แล้วก็กุญแจก็ครบด้วยนะนะครับผม เดี๋ยวค่อยพาไปดูในส่วนของด้านนอกนะมาดูด้านในก่อนนะครับในส่วนของโกดังก็แซมมีรอปล่อยในโกดังนี้ อยู่ประมาณสี่คันนะครับมีคันนี้คันนี้นะครับ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ คันนี้ครับผมตัว จำผิดนิดนึงนี่คันนี้ ลูกค้าเงินสดจากเชียงรายนะครับซื้อในนาม อ่าซื้อให้กับลูกน้องใช้นะครับซื้อในนามบริษัทจากเชียงรายนะหัวเดี่ยวปียี่สิบเอ็ดนะครับ เปิดได้สามทิศทาง นะครับ คันที่แซมไม่ได้กล่าวถึงก็จะติดในส่วนของติดจองนะก็เลยผ่านข้ามไปนะ คันนี้ก็ลูกค้า ก็ซื้อในนามบริษัทเหมือนคันเมื่อกี้ซื้อสองคันเลย นะครับจะมาชำระเงินประมาณวันที่ยี่สิบนี้นะครับขอบคุณมากๆอันนี้สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ นะครับเนี่ย ส่วนที่จอดทั้งแถบนี้นะขายไม่ได้นะติดในส่วนของ หน่วยงานทดแทนนะครับคำว่าหน่วยงานทดแทนคืออะไรนะครับก็คือว่า เรากำหนดส่งมอบรถป้ายแดงให้ลูกค้าให้ผู้เช่าไม่ทันเขาก็เลยต้องเอารถพวกเนี้ย ไป ใช้ก่อนในระหว่างรอรถป้ายแดงไปส่งให้เขา เนี่ยครับมันก็เลยมีแผนกนี้ขึ้นมานะหน่วยงานทดแทน นะครับก็เนี่ยเขาล็อกไปสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์โต้ล็อกไปไม่น้อยๆทั้งนั้นเลย ให้ใช้ในระหว่างรอป้ายแดงจากทางโตโยต้าครับก็คือจริงๆเขามีกำหนดที่จะปลดมาแล้วล่ะแต่ป้ายแดงเขาไปส่งมอบไม่ทัน ก็เลยต้องเอารถพวกนี้ไปให้เขาใช้ก่อนในระหว่างที่รอรถ ป้ายแดงส่งให้เขานะครับผม ส่วนโซนนี้ลูกค้าก็จะเห็นบ่อยแล้วแหละนะครับโซน รถให้เช่าเนี่ยครับอย่างเงี้ยโครงการเขาเรียกว่าโครงการซับอาคาเนี่ยเห็นไหม เนี่ย รถให้เช่าเป็นรายสัปดาห์รายขั้นต่ำคือสามวันนะครับรถให้เช่าพวกนี้คือขั้นต่ำคือสามวันนะ จนถึงหนึ่งเดือนจนถึงหนึ่งปีอะไรก็ว่ากันไปถามว่าเรทราคาเท่าไหร่บ้างแซมตอบได้เลยนะครับว่า แซมไม่ทราบเพราะว่าคนละหน่วยงานคนละส่วนกับแซมนะครับต้องบอกก่อนนะไม่ใช่ว่าไม่อยากแจ้งราคานะแต่แซมไม่ทราบจริงๆนะ เพราะว่าของแซมอยู่ในฝักแผนกของ retail หรือขายรายย่อยอันนี้คือเป็นอีกแผนกหนึ่งเนาะ ใครสนใจยังไงก็ทักมาก็แล้วกันหรือ สแกน คิว อาร์ Code หรือโทรมาก็ได้นะ เบอร์เนี่ยโทรมาโทรไปสอบถามได้เลยนะครับผม เนี่ยนะสแกนเอาเบอร์นี้นะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาให้ข้อมูลได้ดีกว่าแซมแน่นอนนะครับผม นะ มาเดี๋ยวไปด้านนอกนิดนึงด้านนอกก็ ตอนนี้รถ ที่ลานค่อนข้างที่จะโล่งนะครับเนื่องจากว่ารถขายไปหมดแล้วแล้วก็รถที่จะปลดออกมาเนี่ยมันยังไม่ได้ปลดออกมาเนื่องจากว่าแผนมีการเลื่อนนิดนึงก็จะมีเข้ามาเพิ่มเติมจนถึงพรุ่งนี้จนถึงปลายเดือนเนี่ยวันละคันสองคันไม่ได้เยอะเป็นล็อตนะครับผม นี่นะ อ่า <coughs> โอ้ขอโทษครับผม อ่ามาดูหัวเดี่ยวดีกว่า หัวเดี่ยวนะก็หัวเดี่ยวก็จะมีในส่วนของ ปีสิบแปดนะครับที่มีการจัดเป็นแคมเปญนะ ปีสิบแปดอย่างเงี้ยอ่าอย่างคันเนี้ยปีสิบแปด รีโว่ ตู้ทึบอลูมิเนียมไม่ได้เป็นแบบพื้นเรียบนะอันนี้เป็นตู้ทึบอลูมิเนียมเนี่ย ราคาล็อตนี้เริ่มต้นอยู่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมเนี่ยอันนี้ค่ะคันนี้อย่างเงี้ยคันนี้ก็ว่างอยู่ นะครับนี่ก็ว่างอยู่ อันนี้ติดจองแล้ว นะครับ ต่อมาคันนี้คันนี้สวย เจ็ดสามห้าคันนี้ไมล์หนึ่งแสน สี่พันกิโลเมตรคันนี้จะราคาขึ้นเลขสามนะประมาณ สามแสนนะจะแพงกว่านะครับคันนี้แพงกว่านะ นี่นะครับผม เนี่ยก็ค่อนข้างโล่งเลย ตอนนี้นะครับโล่งมาก นะครับโล่งจริง นะครับ ส่วนตอนนี้กระบะ โครงส้มต้องบอกเลยว่า แทบไม่เหลือแล้วเนี่ยกลุ่มโครงส้มเนี่ย เมื่อเช้ามีจองไปทั้งหมดหกคันนะครับกลุ่มโครงส้มหมดเกลี้ยงเลย ก็จะเหลือแต่ในส่วนของ ราคาที่มัน ค่อนข้าง ที่จะ สูงกว่าคันที่ติดจองไปโครงส้มนี่ก็คือ สองสี่เก้าจองไปแล้วหมดแล้วนะครับราคาสองสี่เก้าตอนนี้กลุ่มโครงส้มเนี่ยก็จะเหลือแต่ราคา สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับผม มามาดูสี่ประตูเตี้ยที่เพิ่งเข้ามาเพิ่มเติม นะครับ ก็จะมีอยู่ สองสามคันที่เพิ่งเข้ามานะ คนละหน่วยงานกันนะครับอันนี้จะเป็นหน่วยงานตามที่เห็นนี่นะ ราคายังไม่มานะ แล้วก็จะมี แคป เกียร์ธรรมดาหน้าหล่อเข้ามาอยู่ประมาณห้าคันนะครับล็อตนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหรือปียี่สิบเอ็ดนะครับ เลขไมล์เริ่มต้น สองหมื่น กิโลเมตรนะ ราคายังไม่มานะครับพวกนี้นะราคายังไม่มานะคิดว่าราคาน่าจะอยู่ สามแสน สามแสน กลางๆได้นะครับพวกเนี้ยนี่นะ ต้องรอราคานิดนึงนะครับผมเนี่ย เนี่ยแคป เตี้ยเกียร์ธรรมดา หน้าหล่อนะครับผม นี่นะ มาเดี๋ยวข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่านะครับ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ตอนนี้ของแซมที่มีนะครับจะเป็นรถจากหน่วยงานเนี้ยที่เห็นเนี่ย ไมล์น้อยสุดตอนนี้นะครับอยู่ประมาณ เก้าหมื่น ปลายๆแล้วนะครับไมล์หมื่นต้นๆ ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น ไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่แซมเคยบอกนะแซมขายราคาเท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะไมล์เยอะไมล์น้อยขายเท่ากันคือ สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน ลูกค้าก็คือจะเลือกแต่ไมล์น้อยๆไปก่อนหมดแล้วนะครับไมล์น้อยๆนะหมดแล้วติดจองไปหมดแล้วนะเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยอย่างคันนี้ไมล์แสนหมื่น นะครับผม แต่ถ้าเกิดใครหา สี่ประตู เกียร์ธรรมดานะ แซมมีแนะนำคันนี้เลย นี่ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า นะอย่างคันนี้เลขไมล์หกหมื่น นะครับเป็นรุ่น E นะราคาอยู่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะคันนี้ยังว่างอยู่นะ ซื้อสดไม่มีบวกแวตนะครับ เนี่ยคันนี้ว่างอยู่นะได้แคลิบอยทรงเสมอหัวเก๋งนะครับ อ่ะให้ดู นี่อ่ะคันนี้ว่างนะคันนี้ว่างนะ อ่ะ อ่ะเนี่ยว่างอยู่นะครับผม สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะครับผม อีกคันหนึ่งคันนี้ สี่หนึ่งแปดหก นะครับเลขไมล์ก็อยู่ หกหมื่น เช่นกันนะครับ หกหมื่น กิโลเมตรนะ นี่นะ อยู่ หกหมื่น กิโลเมตรนะครับคันนี้ ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวหาข้อมูลให้ นะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าเตรียมเซ็นไฟแนนซ์นะครับลูกค้าแซมเองนะซื้อกับแซมคันที่ห้าแล้ว คันนี้จัดไฟแนนซ์นะสี่คันแรกซื้อสดหมดเลยอันนี้คันที่ห้าละน่าจะจัดไฟแนนซ์พรุ่งนี้แหละนะครับผม ส่วนแคปโฟร์วิวคันนี้ในระบบมันติดจองอยู่แต่ว่าแซมว่ามันนานละคิดว่าน่าจะ น่าจะว่างแหละนะ มันจะ เลขไมล์เจ็ดหมื่นกิโลเมตรนะครับคันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่นกิโลเมตร ราคาหกแสนอ่าปีสองพันยี่สิบสองนะครับเป็นแคปโฟร์วิวปียี่สิบสองราคาอยู่ หกแสนสามหมื่นหกพัน บาทนะครับผมนี่นะ ส่วนตัวนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับเป็นตัว Isuzu V-Cross นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับไมล์ หนึ่งแสน กิโลเมตรเป็นเกียร์ธรรมดา สี่คูณสี่ นะครับ ปี ยี่สิบสาม นะครับราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้ก็ว่างอยู่นะครับคันนี้ก็ว่างอยู่นะ นี่นะว่างอยู่นะคันนี้ว่างอยู่ นะครับผม ส่วนพวก ตู้ทึบพวกเนี้ย จะมีอยู่สามคันนะตู้ทึบพวกเนี้ยกลุ่มนี้จะเป็นตู้ทึบ เกียร์ธรรมดานะครับเป็นแบบ มีทั้งแบบ กระบะ liner ปกติกับ ตู้ cargo พื้นเรียบนะ ปียี่สิบเอ็ดทั้งหมดแล้วก็มีปียี่สิบสองด้วยราคา สามแสน กลางๆนะครับเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยไม่อยู่ประมาณ หนึ่งแสน ขึ้นนะครับนี่นะ ก็จะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่ากระบะพื้นเรียบเนี่ยปะพื้นเรียบ แต่ถ้าแบบเนี้ยมันจะเป็นตัวแม็กไลเนอร์อยู่นะครับ ประมาณนี้นะ นี่ นี่นะก็จะมีอยู่ประมาณสามคันตรงนี้นะครับ นี่นะ อยู่ประมาณตรงนี้นะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกตัวโครงสีส้ม ราคา พิเศษ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทหมดเกลี้ยงทุกคันแล้วนะครับที่ตอนนี้ที่จะมีคือราคา สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับราคาแคมเปญหมดแล้วนะครับลูกค้ายกไปหมดเลยหกคันรวด จริงๆเขาจะเอาสิบคันแหละแต่มีให้เขาแค่หกคัน แซมบอกเลยว่าแซมที่แซมเคยบอกนะว่ารถที่นี่มัน มาเร็วไปเร็วจริงๆนะครับบอกเลยนะครับผม ถามว่า ถ้าเห็นคลิปแซมหรือถ้าเห็นรถถ้าแซมเสนอไปเนี่ยแซมบอกเลยว่าถ้าตัดสินใจได้แซมแนะนำตัดสินใจได้เลยนะครับผมเนื่องจากว่ารถที่นี่มันเร็วมาก นะครับและอย่างเซลล์ก็เยอะมากเช่นกันนะครับผมเนี่ยเยอะจริงๆนะครับผม นะ ก็ประมาณนี้นะคลิปนี้รถมันหมดแล้ว ไม่รู้จะจะพาไปถ่ายอะไรแล้วรถมันหมดเกลี้ยงแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาอีกไม่เยอะนะครับเดือนนี้ก็จะมีทยอยเข้ามาอีกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมก็ ยังไงแซมก็ ฝากติดตามให้แซมด้วยแล้วกันฝากกดติดตามให้แซมก็ได้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวแซมจะมาอัปเดตรถเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมรถไฟฟ้ามารถไฟฟ้าได้โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะไปแล้วทุกคนนะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ